ที่จริงการเลือกตั้งท้องถิ่นนี้ก็ไม่ได้มีมานานแล้วนะคะ ของเราเนี่ยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งอะค่ะที่เป็นคนของสังคม เป็นคนของประชาชนเราก็ต้องออกไปเลือกตั้งอะค่ะ
เราเป็นคนไทยเราเป็นคนจังหวัดระนอง ยังไงเราก็ต้องไปใช้สิทธิ์
เราเป็นเรื่องของสังคม เราต้องไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในระบบประชาธิปไตย
ผมก็อยากได้ผู้ลงสมัครที่เป็นคนดีมีความรู้
เลือกตั้งสัญญาได้ผู้แทนดีๆเป็นคนดีของประชาชน
เพราะว่าเราไม่เคยเลือกมาก่อนนะเราว่าแต่ก่อนเราไม่ได้สัญชาติคือว่าไม่มีได้เลือกตั้งนะตอนนี้เราได้เต็มตัวแล้วคือว่าก็ผมจะได้เลือก
บ้านของเราท้องถิ่นของเราถ้าเราไม่เลือกใครจะไปเลือกล่ะคะ
เลือกตั้งต้องไปแน่นอน
ถ้าผมไม่ไปเลือกตั้งได้ผู้แทนไม่ดีเราจะโทษใครทีนี้
เลือกตั้งเหรอไปสิเพราะคิดไปแล้วว่าจะเลือกใคร
ถึงเวลาแล้วนะคะตอนนี้เราก็ช่วยกันไปเลือกตั้งกันเยอะๆนะคะ
เมื่อก่อนระยะเวลาเราต้องไปเลือกตั้ง8โมงเช้าถึง3โมงเย็นใช่ไหมคะแต่ตอนนี้เราปรับขยายเวลาเป็น8โมงเช้าถึง5โมงเย็น
ไปค่ะ
ไปครับ
ต้องไปครับ
ไป
ไปแน่นอนค่ะ
ไป
ไปแน่นอนค่ะ
ไปแน่นอนครับ
ไปค่ะ
ขอขอบคุณบลต.กกต.ที่ช่วยแนะนำให้ฉันใจติดอย่างถูกต้องสาธุ
ทุกเสียงคือพลังร่วมไปเลือกตั้งเพื่อพัฒนาท้องถิ่นเรา
วันอาทิตย์ที่ 20 ธันวาคมนี้อย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งนายกอบจ.และสมาชิกอบจ.เท่านี้ผู้แทนคุณภาพก็พร้อมเข้ามาพัฒนาจังหวัดของพวกเรากันแล้วนะครับ เลือกตั้งท้องถิ่นร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใส